ชึง
อ้าว
ดู พี่ถังทอง
แม่บีจะทำอะไรครับ
นี่แม่บีจะผ่าท้องแมวน้ำ
ผ่าท้องแมวน้ำเลยเหรอ
ใช่
หมายถึงไอ้ตัวเนี้ยนะ ที่นั่งเนี่ยนะ
ไม่ใช่อันนี้มันหมาเดี๋ยวพี่ถังทองนี่รีบขึ้นมานอนเลยอ่ะปกติน้องบีมเขาจะนอนอยู่วันนี้กับ
อ๋อ อ่า แมวน้ำคือตัวนี้
พี่ถังทองใช่
ตัวตุ๊กตาตัวนี้
นี่ที่แม่บีจะผ่าเพราะอะไรรู้ป่ะตอนนั้นที่อยู่บ้านเก่าอ่ะ
อืม อ่า
มันมีรอยขาด
อ่า
แม่บีเห็นรอยขาดแม่บีก็เลย
บ้านเก่าบ้านบ้านสวนกล้วยที่เราก่อนจะย้ายมาตรงนี้
ใช่ แม่บีก็เลยเย็บปิดพอนึกว่าแบบมันขาดไง
อืม เอ
ขาดเฉยๆ
อนึกว่าบีมทำคาด
เออก็เลยเย็บปิดเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมดูรอยเนี่ย
อืม อ๋อแม่บีเย็บปิดไปแล้ว
แม่บีเลยเย็บปิดไว้
เออ
และทีเนี้ยพอมาอยู่บ้านเนี่ยน้องบีมเขาเอามานอนกับพี่ถังทอง
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปคำเจอเหมือนมีอะไรอยู่ในเนี้ย
แข็งแข็ง
อ่า หลายอย่างไม่รู้มีอะไรบ้าง
เหรอเราเราถึงจะผ้ากันใช่ไหม
แม่บีก็เลย จะผ่าแล้วก็ให้น้องบีมอะเอาของในเนี้ย ที่ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
หามา
ออกมาแล้วเดี๋ยวแม่บีค่อยเย็บกลับเหมือนเดิม
เออ โอเคมาเริ่มกันเลย มา บีมจับแมวน้ำหงายท้องเลย
นี่ไม่ไม่ต้องหงายท้องหรอกเรารูเดิมเอารูเดิม
เฮ้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยแมวน้ำเนี่ยหงายท้องเลยหงายท้องเลย
ถังทอง
มันมันไม่ให้มันมันห่วงของบีมัน
ไงทอง แม่จะผ่าน้องถังทองเลยชักชัก
มัน มันไม่ให้ยุ่งกับแมวน้ำมัน มันไม่ให้ยุ่ง ต้องเอามันไปขังก่อนจริง ไม่งั้นไม่ได้ท่ายดีหรอก
ต้องขังนี่ไงนี่รอยรอยเก้ารอยเก้า
อ่าอ่าอ่า
รอยเก้าที่แม่บีบเย็บไว้
อ่ะมา
เดี๋ยวให้น้องบีมเนี่ย เป็นคนล้วงดู
อ๋อ แผลเก่าคือแผลนี้
ใช่
มันก็ไม่ขาดง่ายนะบีที่บาสเด็ดยกหนักๆยังไม่ขาดเลยอะ
เนี่ยดูสิ
หืม
อ๋อข้างในเป็นแบบนี้ บีมหามา
นี่แม่บีเอาไปซักนะยังเปียกๆน้ำอยู่เลยข้างใน
บีมเจออะไร บีมล้วงออกมาเอาบีหาบีมหาก่อน แต่หมามันนั่งทับอยู่เลยน้องบีมเขาไปเยียบเยียบๆแล้วเขาจับจับเขาบอกว่า แข็งแข็งๆเหมือนของเล่น เหมือนอะไรบีมรถเหรอ
อือหือ
เดี๋ยวหาก่อน
อืมอ่าบีบีช่วยเขาหาโหอุปสรรคกับการถ่ายคลิปมากเลยหมาตัวเนี้ย
ไว้อยู่แถว
บีมคำก็นี่บีมขึ้นไปเยียบเยียบๆก็ได้เพื่อจะเจอตรงไหน
นี่นี่เจอแล้ว
ฮะ
นี่นี่นี่
อยู่ตรงนี้
ไหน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 
นี่เป็นรถ
ไหนแม่
เนี่ยเหรอ
รถเหรอ ไหนแม่ล้วงเองทั้งนั้นนะเพราะบีมแขนสั้น
อ่าให้แม่แม่บีล้วงออกมา
แทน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 
นี่เราไม่ได้เอาไปยัดนะ เราบอกเลย
ใช่
ไม่ได้
ไหนวางตรงนี้จะได้ดูว่าเป็นรถอันไหน
ไม่รู้ว่า ใครยัดเข้าไป
นี่รถของเล่นอันไหนบีม
น้องบิมไม่ได้ยัดด้วย
รถของเล่นที่รีวิวของ
บีจำได้ปะ
หุ่นยนต์
น่าจะมาตาลี่มั้ง
ของหุ่นยนต์อ่ะ
เหรอ
ใช่ที่เป็นแบบแปะสติกเกอร์แล้วก็เข็นได้อะ
หุ่น
อ๋อ
ดันดันดัน
อ่ะอ่ะหาหาอีกหาอีก
น้องน้องบีมคิดว่ามันน่า
นี่
จะอยู่ใต้
อีกแล้วเหรอ่ะ
เจอแล้ว
เฮ้ยมีหลายอันเนาะ ไหนอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เหมือนที่ดูดกระจกอ่ะเนี่ยบีมไม่ต้องฟัง
อุ้ย
บีมหาแหวนติดเลย
มีฝาติดกระจกเลย นี่เล่นแบบนี้
บีมบอกว่ามีหลายอันแม่ก็ไม่รู้หรอกว่ามีหลายอันหรือเปล่า
อ่าอ่าหาอีกนี่เอาวางตรงนี้อ่าจะได้รู้ว่ามีกี่ชิ้น
ต้อง
เพิ่งจะมารู้ตอนบีมเอาแมวน้ำมานอนเนี่ยแหละ
ใช่
สงสัยต้องงัดท่าไม้ตายออกมา
งั้นเธอไม่ตายเอากระดูกไปล่อไปเลยอะ
ก็หาค่อนข้างยากเพราะว่า
ไปเลยอะเอากระดูกไปล่อเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบีมบีมนั่นแหละทำดีมาก
มีมีแบบมีนุ่นเยอะอะ
แม่บีออกมาข้างนอกเลย เทเลย จะได้หาง่ายๆ
ดูสิ
แล้วเดี๋ยวค่อยยัดนุ่นเข้าไปใหม่
ว่ามีอีกหรือเปล่า
อืม
เขาเพิ่งไปซักมานะนุ่นยังแบบว่ามีน้ำนิดๆเอาออกมาตากเลย
ใช่ ตากห้าวันแล้วนะ ยังไม่แห้งเลย
ตัวใหญ่จัด
เจอไปสองชิ้นนะ
ใช่นี่อะไร
เหมือนขนแกะเลยอะไรอะ
อ๋อ ไม่ใช่กระดาษ
โอ้ยเยอะมากครับตอนนี้ เดี๋ยวก็รู้ว่ากี่ชิ้นนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ววะไม่มี
มีสองชิ้น อืม
อ่ะโอเค ไม่มีครับ มีแค่สองชิ้นที่เหลือไม่มีแล้ว เราเอาออกมาเพื่อจะได้แบบหายหายข้องใจไปเลยว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะ เดี๋ยวเราจะยัดกลับเข้าไปเหมือนเดิม
มีแค่สองชิ้น
ใช่ โอเค ลากันไปก่อนคลิปนี้